สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong หลายคนก็ถามถึงกันมากเกี่ยวกับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน อยากจะให้ผมวิเคราะห์ แต่ว่าผมอยากจะเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมากกว่า เพราะว่าสื่อในเมืองไทยนั้นเริ่มต้นเนี่ยก็เข้าใจผิด หลายสื่อก็กำลังจะกลับลำ แต่ว่ากลับทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าโป๊ะแตกไปแล้ว สำหรับผู้ที่ติดตาม Facebook ของผมก็คงจะรู้ว่าผมแสดงความคิดเห็นมาตลอด ผมจะรวบรวมสิ่งที่คนไทยไม่รู้ แล้วทำไมผมรู้ดี คืออย่างนี้ครับ ผมมีเพื่อนที่เป็นทั้งรัสเซียและยูเครนที่อาศัยอยู่ในแคนาดา ต้องเล่าอย่างนี้แล้วกัน คนยูเครนอยู่ประเทศไหนมากที่สุด อันดับหนึ่งก็ต้องประเทศยูเครนถูกไหมครับ อันดับสองก็คืออยู่ในรัสเซีย อันดับสามอยู่ในแคนาดา แคนาดาเนี่ยเป็นบ้านที่สามของชาวยูเครน มีคนยูเครนอยู่รวมเป็นพลเมืองเนี่ยร่วม สี่เปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองแคนาดา ในสมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าปาเข้าไป เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เลยสมัยที่ทางฮ่องกงทางเอเชียยังไม่ได้อพยพเข้าแคนาดา แล้วรัสเซียล่ะ คนรัสเซียก็อยู่ในแคนาดาเยอะมาก ช่วงที่หนีออกมาได้หลังสิ้นสุดสงครามเย็น คนรัสเซียอยู่ที่ประเทศไหนมากที่สุด อันดับหนึ่งมันก็ต้องรัสเซียแน่นอนอยู่แล้ว อันดับสองก็คืออยู่ในประเทศยูเครน ยูเครนเป็นบ้านที่สองของคนรัสเซีย และบ้านที่สามของคนรัสเซียนั้นก็คืออเมริกา อันดับสี่ก็คือแคนาดา ถ้าถามถึงความใฝ่ฝันของคนรัสเซียอยากอยู่ประเทศไหนมากที่สุด คำตอบก็คือแคนาดากับอเมริกานี่แหละ คำตอบเหมือนกับเด็กไทยเลย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยเหมือนเป็นพี่น้องกัน เหมือนกับลาวกับไทย แต่คำถามมีต่อไปก็คือไอ้คนรัสเซียเขารู้สึกยังไงกับคนยูเครน เขาก็บอกว่าเองอะเป็นน้องรัสเซียพี่ใหญ่ ก็เหมือนกับคนไทยอะที่ไปอุปโลกว่าตัวเองเป็นพี่ ลาวอะเป็นน้อง ลองไปถามคนลาวสิว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นน้องไหม เขาก็บอกเขาไม่ได้เป็นน้อง มันคือพี่น้องกัน หรือเป็นเพื่อนกัน เขาไม่ต้องการว่าตัวเองเป็นน้อง ไม่มีใครอยากจะเป็นน้อง คนยูเครนก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเห็นยูเครนแล้วรัสเซียอุปโลกไปเองว่ายูเครนเป็นน้อง และสิ่งที่น่าผิดหวังที่สุดก็คือมีคนไทยบางคน รุ้นสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยราวกับว่ามันแข่งกีฬากัน มีการถือหางว่าฝ่ายไหนจะชนะ นี่มันไม่ใช่กีฬา นี่มันคือสงคราม และมีคนตาย มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่น มันเป็นเรื่องที่คุณต้องหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถูกไหมครับ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไทยลุ้นกันราวกับกีฬาก็เพราะว่าสื่อนี่แหละ สื่อไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาทำสงครามกัน เน้นไปที่การวิเคราะห์ว่าใครจะชนะใครได้เปรียบใครเสียเปรียบ เนโต้จะส่งทหารมาช่วยยูเครนหรือเปล่า อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ แล้วก็วิเคราะห์เรื่องของผู้นำ ราวกับว่าผู้นำมันทำสงครามกัน ไม่ได้เน้นเลยว่าประชาชนเขาเดือดร้อน ไม่ใช่ฝั่งยูเครนเท่านั้นที่ถูกลุกลานและเดือดร้อน ฝั่งประชาชนรัสเซียเดือดร้อนมาก คุณคิดดูแล้วกันว่าค่าเงินของคุณตกลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเดือดร้อนไหม และตกลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หลังจากที่แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ หมายความว่าเงินเฟ้อที่แท้จริงเนี่ย ตีไปเลยว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิเคราะห์กันแบบผิดๆว่าไอ้การที่เงินรูเบิลมันด้อยค่าขนาดนี้ มันจะต้องไปเพิ่มค่าในคริปโตเคอเรนซีแบบเก็งกำไร ไอ้นั่นก็ผิดหัวผิดหางอีก คนรัสเซียเนี่ยแห่ถอนเงินออกมาจำนวนมาก เพราะเขารู้ว่าเงินรูเบิลของเขาจะด้อยค่า ถอนออกมาเขาไม่ได้ซื้อคริปโตเคอเรนซี เขาซื้ออาหารของใช้ คือเปลี่ยนเป็นของใช้และอาหารโดยเร็วที่สุด ก่อนที่มันจะด้อยค่าลงไปมากไปกว่านี้ และสิ่งที่น่าผิดหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องการเมืองในประเทศ คือคนไทยทุกวันนี้ก็แตกแยกกันเต็มทนแล้ว ยังไปเอาไอ้เรื่องที่มันเป็นการเมืองต่างประเทศเนี่ยมาแบ่งแยกกันอีก ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เหมือนกับว่ามันมีฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวา คุณจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่ง ถ้าคุณอยู่ฝ่ายขวาในเมืองไทยคุณต้องอยู่ฝ่ายขวาต่างประเทศด้วย เป็นแพ็กเกจให้เลือกกันเลย แล้วคนเชื่อเนี่ยมันก็เชื่อแบบหัวปักหัวปั๊ม ดูแต่ข่าวใน Facebook ไม่ดูข่าวกระแสหลัก แทนที่จะวิเคราะห์ว่าใครผิดใครถูก กลับมาถือหางเชียร์กันอยู่ได้ ประชาชนเขาเดือดร้อนทั้งสองประเทศ ไม่ใช่แค่ยูเครนที่ถูกลุกลานและเดือดร้อนนะครับ คนรัสเซียก็เดือดร้อนมาก เข้าแถวถอนเงินสดเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค ไม่ต้องการเก็บเงินรูเบิลอีกต่อไป เขาจะแลกเป็นเงินต่างประเทศ เงินยูโร เงิน ยู เอส ปัจจุบันนี้มันก็แลกไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาแลกกันไปหมดแล้ว ตั้งแต่วันแรกของสงคราม สิ่งที่ทำได้ก็คือเปลี่ยนเงินรูเบิลให้เป็นของกินของใช้ และหลายคนก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์ของสองประเทศนี้ คนรัสเซียกับคนยูเครนนั้นเขารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนไทยกับคนลาว โดยเฉพาะคนที่มาอยู่ต่างประเทศ ถ้าเกิดคุณมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณจะรู้ว่าคนไทยกับคนลาวเนี่ยสนิทกันแค่ไหน เพราะเป็นคนต่างชาติที่คุณคุยและรู้เรื่องในภาษาพ่อภาษาแม่ และถ้าถามคนไทยอ่ะ คุณอยากทำสงครามกับลาวไหม ก็ไม่อยาก ถามคนลาวอยากจะทำสงครามกับไทยไหม ก็ไม่อยาก มันมีแต่ผู้นำบ้าๆเท่านั้นนะที่อยากจะทำสงคราม โดยที่ไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชน ประชาชนของตนเองเดือดร้อนก็ไม่สนใจ อยากจะชนะสงคราม และผู้นำอย่างนี้เนี่ย คุณคิดเหรอว่าคนรัสเซียในต่างประเทศจะชอบ Putin เขาไม่ชอบ Putin เขาเกลียด Putin เขารู้ว่า Putin มาจากการโกงการเลือกตั้ง คนที่มีการศึกษาไม่ชอบผู้นำที่มาจากการโกงการเลือกตั้ง ในทางตรงกันข้าม เซเลนสกี้ ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของยูเครน เข้าทำเนียบแบบขาวสะอาด คะแนนเสียงท่วมท้น เขาแสดง comedy ก็คือเป็น comedian เหมือนมิสเตอร์บีนอย่างเงี้ย สติปัญญาเขาสูงมาก และครั้งหนึ่งเขาเคยแสดงเป็นครูที่จะต้องมารับตำแหน่งประธานาธิบดี และหลังจากเรื่องนั้นไม่กี่ปีเขาก็ลงสมัคร แล้วก็ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี ที่ว่าติดดินที่คุยกับประชาชนอย่างอ่อนน้อม โดยถือว่าตนเองนั้นเป็นลูกจ้าง ก็ได้รับความยอมรับจากประชาชนสูงมาก สิ่งหนึ่งที่น้อยคนจะรู้ ในบรรดาผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของยูเครนรอบที่แล้วเนี่ย ที่มีสามคนเนี่ยนะครับ เซเลนสกี้เป็นคนที่เรียกว่าโปรรัสเซียมากที่สุดละ คุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าเขาโตและมีชื่อเสียง งานของเขานั้นอยู่ในรัสเซีย คือภาษาแม่ของเขาเนี่ยเป็นภาษารัสเซีย สำเนียงของเขาเนี่ยเป็นรัสเซีย เขาเพิ่งมาหัดสำเนียงยูเครน ก่อนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีได้แค่สี่ปีเท่านั้นเอง พูดง่ายๆเหมือนกับคนลาวที่มาโตเมืองไทย พูดภาษาไทยคล่องจนเป็นภาษาแม่ของเขา แล้วพอจะกลับไปลาวจะต้องไปเรียนสำเนียงลาวเพื่อสมัครเป็นผู้นำอะไรแบบนั้น สิ่งหนึ่งที่แยกไม่ออกก็คือข่าว propaganda จากรัสเซีย คุณจะต้องเข้าใจนะว่าประเทศที่เป็นเผด็จการเนี่ยสิ่งที่เขาถนัดที่สุดก็คือ propaganda จากรัฐบาล อย่างเกาหลีเหนือเนี่ยปรมาจารย์ของ propaganda เลย ถ้าคุณไปถามคนเกาหลีเหนือประเทศไหนที่น่าอยู่ที่สุดในโลก เขาก็จะตอบเกาหลีเหนือ มีใครในโลกที่ตีกอล์ฟชนะไทเกอร์วูดได้ ก็ต้องเป็นพ่อของคิมจองอึนอย่างนี้เป็นต้น ยิ่งปิดสื่อมากเท่าไหร่ propaganda ก็มากเท่านั้น ขณะที่คนไทยแยกไม่ออกว่าข่าวที่มาจากรัสเซียนั้นมันเป็นข่าวของรัฐบาล ไม่รู้ว่าอะไรเป็นข่าวจริงข่าวเท็จ แม้แต่ข่าวที่จะไม่ร่วมโครงการ ไอ เอส เอส หรือสถานีอวกาศ ไอ้นี่ก็มาจากรัสเซียอีกเหมือนกัน คือถ้ารัสเซียถอนตัวมันไม่มีความหมายหรอก คุณคิดเหรอว่า SpaceX และ NASA เทคโนโลยีจะต่ำไปกว่ารัสเซีย SpaceX สามารถส่งชิ้นส่วนขึ้นไปในสถานีอวกาศได้ถูกกว่ารัสเซียเป็นสิบเท่า นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องปั้นแต่งที่ยึดโยงไปถึงสถาบันกษัตริย์อีก และมันไม่น่าเชื่อ ไม่รู้มันไปผุดโผล่ไปได้ยังไงว่าคนที่นิยมรัสเซียนั้นนิยมระบอบกษัตริย์ ถามจริงๆคุณไม่รู้จักสหภาพโซเวียตเหรอ โซเวียตเนี่ยเขาเกลียดกษัตริย์อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเขาเลย ไอ้ที่โค่นล้มกษัตริย์ทั่วโลกเนี่ย โซเวียตนี่สนับสนุนมาก จากทฤษฎีของมาร์กซ์เลนิน รวมถึงกษัตริย์ลาวด้วย ไอ้ที่บอกว่ากษัตริย์นั้นเป็นกาฝากเป็นปรสิตบ้างเนี่ย ก็มาจากมาร์กซ์เลนินทั้งนั้น มีไหมมาจากอังกฤษ ไม่มี สิ่งหนึ่งที่คนรัสเซียเขาสอนกันมาตลอด เหมือนกับถูกโปรแกรมเอาไว้ในแบบเรียนเลยนะ คุณคิดว่าประวัติศาสตร์ที่คุณเรียนอยู่ในประเทศเนี่ย มันถูกต้องหรือเปล่าล่ะ ประวัติศาสตร์นั้นเขียนเอาไว้เพื่อให้รักชาติ มันก็ต้องโชว์ของดีๆเพื่อให้ประชาชนรักชาติถูกไหมครับ มันไม่ผิดหรอก แต่คุณต้องเอาประวัติศาสตร์ของชาติตัวเองเนี่ยไปเทียบกับชาติอื่นด้วย ถ้าเกิดอยากจะรู้ความจริง สิ่งที่คนรัสเซียติดหัวมาตลอดก็คือรัสเซียเป็นพี่ใหญ่ ยูเครนเป็นน้องตลอดกาลไม่ต้องมาเถียง พี่มีพระคุณต่อน้อง ปกป้องน้องมาตลอด ใครเป็นคนขับไล่มองโก ก็มอสโก นี่คือสิ่งที่คนรัสเซียถูกปลูกฝัง ใครช่วยโค่นล้มระบอบกษัตริย์ในยุโรปตะวันออก ก็กองทัพแดงไง ต่อมาก็เป็นโซเวียตยูเนียนหรือสหภาพโซเวียต เพราะฉะนั้นน้องจะต้องระลึกในพระคุณของพี่ อย่าตีตัวออกห่างไปเข้ากับศัตรู นี่คือ propaganda ที่เกิดขึ้นในรัสเซีย และสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่ารัสเซียนั้นเขาชื่นชมวีรกรรมของเขามากที่สามารถยึดเบอร์ลินได้ก่อนชาติพันธมิตร เขาถือว่าเขาเป็นคนชนะเยอรมนีหรือนาซีตัวจริง แต่ถามหน่อยเหอะ ถ้าไม่มีชาติพันธมิตร อังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาแคนาดา ก็คงจะยากมาก คุณรู้จักรถถังรัสเซียไหม คุณอาจจะไม่รู้จักรถถังรัสเซีย มันเป็นคำพูดของชาติตะวันตก คือวิ่งวิ่งไปแล้วมันมีน้ำหยดลงมาบนหัวของคนขับ นั่นคือคุณภาพของรถถังรัสเซีย ไอ้ของดีๆเนี่ยเขาจะเปรียบได้กับนาฬิกาสวิสหรือของที่มาจากเยอรมนี เป็นเพราะเยอรมันจะต้องแบ่งกองกำลังมาสู้กับทางด้านตะวันออก จะว่าไปแล้วก็คือเป็นส่วนมากซะด้วย เจอศึกสองด้าน แต่สิ่งที่คนรัสเซียเรียนในแบบเรียนก็คือ รัสเซียเอาชนะเยอรมันได้ ก่อนชาติพันธมิตร ทีนี้ในทัศนะของชาวยูเครนเนี่ยเขามองยังไง เขาก็มองว่าตัวเขาว่าไม่ใช่น้อง ไอ้รัสเซียมันอุปโลกมาเองว่ามันน่ะเป็นพี่ ยูเครนกับรัสเซียก็คือพี่น้องกันหรือเป็นเพื่อนกัน ไม่มีใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง รัสเซียมันแค่ใหญ่กว่าเท่านั้นเอง และสิ่งสำคัญที่ยูเครนเจ็บใจรัสเซียมากที่สุด คือเหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าสามสอง หนึ่งเก้าสามสาม ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เกิดภัยแล้งหนักในยูเครน สตาลินจงใจออกคำสั่งออกกฎ ว่าผลผลิตทุกอย่างจะต้องส่งให้ส่วนกลาง ห้ามเก็บไว้กินเอง ไม่เหมือนคอมมิวนิสต์ของจีนนะครับ จีนเนี่ยยังให้คุณเก็บเอาไว้กินเอง แล้วที่เหลือส่งให้ส่วนกลาง แต่นี่ให้ส่วนกลางหมด แต่ส่วนกลางไม่จ่ายคืน หมายความว่ายังไง หมายความว่าอยากจะให้อดตาย จงใจให้อดตาย และถ้าไม่ส่งให้ส่วนกลาง ก็ฆ่าทิ้งให้หมด พูดง่ายๆ คุณจะอดตายหรือจะถูกฆ่าทิ้ง อดตายก็ตายเหมือนกัน และปรากฏว่ามีคนยูเครนตายถึง สี่ล้านคนในเหตุการณ์นั้น เหตุการณ์นั้นมีชื่อว่าโฮโลโดมอร์ คุณลองไป Google ดูได้ว่ามันจริงหรือเปล่า มันเป็นเหตุการณ์ร้ายที่ฮิตเลอร์เอามาเปรียบเทียบ ว่าสตาลินนั้นมันโหดอย่างชนิดที่ไม่ใช่มนุษย์ เยอรมนีฆ่าชาวยิวในค่ายกักกันเนี่ยยังน้อยกว่าที่สตาลินฆ่าชาวยูเครน และโซเวียตยูเนียนเนี่ย ซึ่งบัญชาการจากมอสโก ก็รู้ว่าคนยิวโกรธมาก ผู้นำโซเวียตก็ยกไครเมียให้เป็นของขวัญ ถือว่าเป็นของปลอบใจในเหตุการณ์ที่โหดร้าย ก็ยกให้ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เพื่อเป็นการขอโทษ เพื่อเป็นการรับขวัญน้องยูเครน ว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีต่อกัน แต่คำว่ามิตรในที่นี้ต้องวงเล็บว่ายูเครนเป็นน้อง อยากจะให้ลืมเรื่องโฮโลโดมอร์ แต่ถามหน่อยเหอะ ไอ้การที่มีคนตายสี่ล้านคนน่ะ กับยกดินแดนนี้ให้อะ มันคุ้มกันเหรอ คนยูเครนยังไว้ใจผู้นำรัสเซียหรือเปล่า เขาก็ไม่ไว้ใจ คือคนยูเครนเนี่ยไว้ใจคนรัสเซีย คนรัสเซียก็ไว้ใจคนยูเครน ก็คือเขาเป็นพี่น้องกันเหมือนไทยกับลาว แต่ว่าคนยูเครนไม่ไว้ใจผู้นำของรัสเซีย ตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่เคยไว้ใจ และผู้นำของรัสเซียหรือโซเวียตยูเนียนเนี่ยมีแนวโน้มที่เป็นเผด็จการกันทุกคน โหดกันทุกคน มันเป็น mentality หรือจิตสำนึกของคนที่จะมาปกครองรัสเซีย มันจะต้องโหด ถ้าไม่โหดมันปกครองไม่ได้ มีคนถามว่า อ้าว ถ้ายูเครนไปเข้ากับเนโตแล้ว เนโตมันก็จะต้องมาตั้งฐานขีปนาวุธในยูเครนแล้วก็จ่อยิงมอสโกสิ คำตอบคือไม่แน่ มันขึ้นอยู่กับประเทศยูเครนว่าจะยอมหรือเปล่า และเนโตก็ไม่แน่ว่าจะไปตั้งฐานในนั้น ผมต้องอธิบายอย่างนี้ ข้อที่หนึ่งที่บอกว่าถ้าเป็นสมาชิกของเนโตแล้วเนโตจะต้องเอาขีปนาวุธไปตั้ง ไม่จริง อย่างในแคนาดาเนี่ยสนิทกับอเมริกามาก แคนาดาก็เป็นสมาชิกของเนโตถามว่าแคนาดามีขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่จะยิงแบบใกล้ๆอ่ะคือข้ามขั้วโลกเหนือแล้วถล่มรัสเซียได้เลยอ่ะแคนาดามีขีปนาวุธไหม ไม่มี ไม่อนุญาตให้ตั้ง และเนโตเนี่ยเขาปกป้องประเทศสมาชิก โดยมีเงื่อนไขว่าประเทศสมาชิกจะต้องไม่ไปลุกลานใครก่อนนะ ไม่ใช่ลูกน้องไปตีหัวคนอื่นวิ่งเข้าบ้าน แล้วจะให้ลูกพี่ปกป้อง อันนี้ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดลูกน้องโดนกระทำก่อน อย่างนี้ลูกพี่หรือเพื่อนๆทั้งหมดทั้งแก๊งจะต้องออกโรง และถ้าเกิดเขาอยากจะถล่มมอสโกจริงๆ คุณลองดูแผนที่สิ ในแผนที่คุณจะเห็นว่าเอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย เรื่องอะไรจะไปตั้งยูเครน ความขัดแย้งในศตวรรษนี้เนี่ยมันเริ่มจากรัสเซียอยากจะได้ไครเมียคืน ทีนี้อยากจะได้คืนน่ะมันก็ควรจะมีอะไรแลกเปลี่ยนกับยูเครน แต่รัสเซียใช้วิธีที่บอกว่า อ้าว บังคับให้คนในไครเมียโหวตว่าอยากจะอยู่ฝั่งไหน ขณะที่รัสเซียรู้อยู่แล้วว่าคนที่อยู่ในไครเมียนั้นมีเชื้อสายรัสเซียมากกว่ายูเครนเล็กน้อย เป็นรัสเซียประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการโหวตแบ่งแยกดินแดนนั้น มันจะต้องชนะกันสองในสาม มันไม่ใช่ว่าชนะกัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วแยกดินแดนได้นะครับ มันจะต้องชนะกันขาดเลย ไม่งั้นอีกสามปีต่อมาโหวตกลับเข้ามาอยู่ยูเครนใหม่ อย่างนั้นเหรอ แต่รัสเซียก็อุปโลกว่านี่แหละชนะแล้วเกินครึ่ง เอาเป็นว่าคาบสมุทรไครเมียเป็นของรัสเซียละ กลับคืน และเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นกับสองแคว้นหลายคนก็ทราบดี ก็คือลูฮันกับโดเนตก็ไปเอาอินฟลูเอนเซอร์มาประกาศว่าเป็นอิสระแล้วนะ รัฐของฉันเป็นอิสระแล้วนะ ไม่ขึ้นตรงกับยูเครนละ ประกาศดื้อๆอย่างเงี้ย ถามว่ามีการโหวตไหม เอาคนในรัฐนั้น ในแคว้นนั้นเนี่ยมาโหวตกันไหม ก็ไม่มี ไม่มีการโหวตอะไรทั้งนั้น พออินฟลูเอนเซอร์ประกาศว่าเป็นอิสระแล้ว Putin ก็รับลูก บอกว่ารับรองคำประกาศนี้ เพราะฉะนั้นสองรัฐนี้เป็นอิสระต่อยูเครนละ อย่างนี้มันทำได้ด้วยเหรอ คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดคุณเป็นประชาชนชาวยูเครน แล้วมีประเทศเพื่อนบ้านมาทำอย่างเงี้ย คุณพอใจไหมล่ะ แม้แต่ชาวยูเครนในสองรัฐนี้ เขาก็ไม่พอใจ เพราะว่าสองรัฐนี้คนยูเครนอยู่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าชาวรัสเซียซะอีก ถ้าโหวตกันก็ไม่มีทางที่จะโหวตประกาศอิสรภาพได้เลย แต่ว่าไม่มีการโหวตใดๆทั้งสิ้น และรัฐธรรมนูญของแต่ละประเทศนั้นก็เขียนไม่เหมือนกัน บางประเทศไม่มีการโหวต อย่างของไทยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการโหวตแยกประเทศ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะมีจังหวัดบุรีรัมย์ คนบุรีรัมย์โหวตบอกว่าขอแยกเป็นประเทศต่างหาก ไอ้แบบนี้มันทำไม่ได้ รัฐธรรมนูญไม่อนุญาต และหลายประเทศเขาก็ไม่อนุญาต ต่อให้มีการโหวตชนะเกินครึ่งหนึ่งมันก็ทำไม่ได้ แต่บางประเทศทำได้ อย่างแคนาดาเนี่ยทำได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าชนะกันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วจะได้นะครับ มันจะต้องชนะกันขาดเลย เอาชัดๆเลย แล้วคนในประเทศต้องโหวตด้วยว่าจะยอมปล่อยหรือเปล่า อย่างกรณีที่เกิดขึ้นกับคิวเบก บังเอิญคนคิวเบกส่วนมากยังเห็นว่าอยากจะอยู่กับแคนาดา ต่อให้คนคิวเบกโหวตชนะขาด คือเรียกว่าโหวต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าอยากจะแยกจากแคนาดา คนแคนาดาต้องมาโหวตอีกครั้งหนึ่งว่าจะยอมให้คิวเบกแยกตัวหรือเปล่า ถ้ายอมเนี่ยก็คือแยกออกไป สำหรับผมเนี่ยไม่มีปัญหา ถ้าคิวเบกอยากจะแยกผมเชิญเลย แยกออกไปเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องไม่ลืมว่าสองรัฐทั้งโดเนกและลูฮันไม่มีการโหวตใดๆทั้งสิ้น อุปโลกขึ้นมาเองโดยอินฟลูเอนเซอร์ แล้วรัสเซียเป็นผู้รับรอง มันเหมือนกับว่าอินฟลูเอนเซอร์จังหวัดบุรีรัมย์ประกาศอิสรภาพ ทันทีที่ประกาศเนี่ยรัฐบาลเขมรรับรองคำประกาศอิสรภาพ แล้วส่งกองกำลังทหารมาคุ้มครองรัฐบุรีรัมย์อย่างเงี้ย มันทำได้ด้วยเหรอ คนไทยจะยอมไหม แล้วคุณคิดว่านานาชาติเขาจะยอมไหม โดยข้ออ้างที่ว่าเดี๋ยวไทยจะติดตั้งขีปนาวุธไปถล่มพนมเปญ จากจังหวัดไหนก็ไม่รู้ ไม่ใช่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วย มันเชื่อมโยงกันไหม มันก็ไม่เชื่อมโยงกัน พูดง่ายๆมันอยากจะได้จังหวัดบุรีรัมย์ว่างั้นเถอะ แล้วเอาเรื่องอื่นมาเป็นข้ออ้าง ราวกับว่าจีนอยากจะตั้งขีปนาวุธในไทย อาจจะที่ปราจีนบุรีหรือที่ไหนก็ไม่รู้ กลัวจะยิงถล่มเขมร เขมรก็เลยต้องมายึดบุรีรัมย์ และไอ้ที่มันตลกก็คือมีเผ่าในแอฟริกา มันก็เชียร์กันอยู่นั่นแหละ ฝั่งหนึ่งก็เชียร์เขมร อีกฝั่งหนึ่งก็เชียร์ไทย ไอ้ฝั่งเชียร์เขมรก็เอาเลยเอาเลย เชียร์เขมรให้ถล่มไทย สั่งสอนไทย ให้มันรู้ซะบ้างอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ ไทยเป็นหนี้บุญคุณอาณาจักรขอมมาก่อน เมื่อแปดร้อยปีที่แล้ว ถ้าไม่มีอาณาจักรขอมก็ไม่มีประเทศไทยในปัจจุบัน และไอ้พวกนี้ไม่รู้เอาตรรกะที่ไหนมาคิด เป็นพวกสมองกลวง แยกแยะไม่ออก ว่าใครผิดใครถูก ไอ้เรื่องสงครามนั้น เรื่องความเกลียดชังกันนั้นมันเป็นเรื่อง propaganda มันเป็นเรื่องที่รัฐบาลที่เป็นฝ่ายลุกลานนั้นสร้างเรื่องขึ้นมา ความต้องการจริงๆก็คือทรัพยากร อยากได้ทรัพยากรจากยูเครน ทั้งแหล่งแร่แหล่งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ยูเครนมีมหาศาลเลย และขุดออกมาใช้น้อยมาก มันก็เหมือนกับความขัดแย้งในปาเลสไตน์ หลายคนวิเคราะห์ผิดหมด ไอ้เรื่องเกี่ยวกับปาเลสไตน์ว่ามีการขัดแย้งระหว่างศาสนา ศาสนาเนี่ยเรื่องจิ๊บจ้อยมาก คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาอยากได้มากที่สุดคืออะไร แม่น้ำจอร์แดน ตัวเดียวเท่านั้น สิ่งที่เราควรตระหนักก็คือสงครามไม่มีผลดีใดๆทั้งสิ้น แล้วก็บอกว่าเราทำตัวเป็นกลาง มันก็ทำได้นั่นแหละก็คือไม่อยากจะไปมีเรื่อง แต่อย่างน้อยต้องรู้ความถูกต้องความผิดชอบชั่วดี ว่าใครผิดว่าใครถูก ไม่ใช่เอออห่อหมก หรือทำตัวเป็นศรีธนญชัย ใครก็ได้ เราไม่อยากมีเรื่องกับใคร เราต้องการมีแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว และนี่เป็นเหตุที่ทำให้ความคิดของคนไทยนั้นผิดเพี้ยนไปจากนานาชาติ ญี่ปุ่นซึ่งอยู่ไกลมากก็บอกว่ารัสเซียทำอย่างนี้ไม่ถูก เกาหลีใต้ก็บอกว่ารัสเซียทำอย่างนี้ไม่ถูก ประเทศในแถบอเมริกาใต้ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารัสเซียทำไม่ถูก ต้อง sanction ต้องให้รู้ว่าการที่เลือกผู้นำและผู้นำของตนเองไปลุกลานประเทศอื่นนั้น จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนและอย่าเลือกผู้นำแบบนี้ อย่าเลือกผู้นำแบบฮิตเลอร์ เพราะสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศชาติตัวเอง ไอ้จุดยืนแบบเนี้ยคุณจะไม่ได้เห็นจากรัฐบาลไทย เพราะว่าเรามีนโยบายในทำนองที่ว่าเคารพกันเราไม่เกี่ยว เดี๋ยวจะซวย แต่ที่ซวยก็คือเขาก็จะจดบันทึกเอาไว้ว่าท่าทีของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรกับข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในระดับนานาชาติ ประเทศไทยมีความกล้าหาญทางจริยธรรมหรือไม่ เอาละครับ คลิปนี้ค่อนข้างยาว และหวังว่าคงจะมีประโยชน์ ทำให้หลายคนหูตาสว่าง และถ้าจะดีกว่านั้นก็คือช่วยแชร์ให้คนที่มืดไม่รู้สถานการณ์ได้เข้าใจ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
La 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 di da.